ทำไมนักบินตกงาน แล้วเมื่อไหร่สายการบินจะรับนักบินเพิ่ม สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ Yingaaมาแชร์นะคะ ในซีรีส์ ยี่สิบเอ็ด วันฉันเป็นนักบิน วันนี้ก็จะมาถึงสิ่งที่หลายๆคนนะคะ สอบถามกันเข้ามาแล้ว คือจะบอกว่าคำถามนี้นะคะที่ว่าทำไมนักบินตกงานและเมื่อไหร่สายการบินจะรับสมัครนักบินเพิ่มนะคะมันเป็นเรื่องที่ยากที่จะตอบอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นสิ่งที่ขึ้นกับปัจจัยต่างๆมากมาย วันนี้หญิงก็เลยตั้งใจจะมาแชร์นะคะ ข้อมูลให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะพิจารณาได้เองนะคะ หรือว่าตัดสินใจได้ด้วยตัวเอง ก่อนอื่นเรากลับไปที่ภาพอินโฟกราฟิกที่หญิงทำขึ้นมาก่อนนะคะ และครั้งก่อนหน้านี้หญิงก็ได้แชร์ไปแล้วนะคะว่าในยอดสูงสุดพีระมิดของนักบินสายการบินก็คือครูการบินและนักบินที่อยู่สายบริหารเนี่ยเป็นอะไรยังไงบ้างนะคะ ครั้งนี้เราจะมาดูที่ขั้นที่แปดนะคะ หรือว่าพีระมิดรองลงมาแล้ว ในขั้นตอนนี้ก็คือนักบินสายการบินที่กำลังทำการบินอยู่ในปัจจุบันนั่นเอง นักบินที่อยู่ในขั้นตอนนี้มีความสำคัญกับการตกงานหรือการรับนักบินเพิ่มยังไง คืออย่างนี้นะคะ อาชีพนักบินเนี่ยมันจะมีการกำหนดชั่วโมงการทำงานสูงสุดเอาไว้ประมาณ หนึ่งร้อย ชั่วโมงต่อ ยี่สิบแปด วัน ฉะนั้นถ้าหากว่านักบินในส่วนนี้นะคะทำงานประมาณสัก เจ็ดสิบ จนถึง แปดสิบ ชั่วโมงต่อ ยี่สิบแปด วันนะคะ ก็จะเป็นสภาวะที่อาจจะมีการคงที่ของนักบินนะคะ ไม่มีการคัดนักบินออกและไม่มีการคัดนักบินเพิ่มค่ะ แต่ถ้าหากว่าเมื่อไหร่นักบินในส่วนนี้บินสักประมาณ แปดสิบ ชั่วโมงเป็นต้นไปนะคะ ก็อาจจะมีโอกาสที่สายการบินจะรับสมัครนักบินเพิ่มนะคะ ในขณะเดียวกันถ้าหากว่าเมื่อไหร่นักบินในกลุ่มนี้มีชั่วโมงบินในทุกๆ ยี่สิบแปด วันนะคะ น้อยกว่านี้มากๆ อย่างเช่นถ้าหากว่าน้อยกว่า ห้าสิบ ชั่วโมงเลยอะค่ะ อันนี้ค่อนข้างที่จะแบบอยู่ในสภาวะสุ่มเสี่ยงที่จะมีการคัดนักบินณปัจจุบันนะคะ ออกแล้วนะคะ คำว่านักบินตกงานที่หญิงกล่าวถึงไปในก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือนักบินที่ทำการบินอยู่ในปัจจุบันนะคะ มีโอกาสที่จะโดนคัดออกนะคะ หรือว่าไม่มีการจ้างงานต่อไป ไม่ใช่การตกงานที่มีคนไปเรียนหลักสูตรนักบินพาณิชย์มาจบแล้ว และยังไม่สามารถมาเข้ามาทำงานในสายการบินนะคะ หรือว่ายังไม่สามารถหางานทำได้นะคะ อันนี้ก็คือคนละส่วนกันค่ะ ทีนี้เราไปโฟกัสที่การรับสมัครนักบินเพิ่มกันนะคะบางครั้งอาจจะรับมาจากขั้นตอนที่หนึ่งก็คือบุคคลทั่วไปเลยนะคะ แต่บางครั้งอาจจะต้องการคนที่มีใบอนุญาตนักบินพาณิชย์แล้วนะคะ หรือว่ามี type rating แล้ว ถ้าหากว่าใครสนใจนะคะ อยากจะรู้ว่า เอ๊ะ การรับสมัครนักบินนะคะ ในแต่ละรูปแบบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เนี่ย มีความแตกต่างกันยังไง อย่าลืมรอติดตามในคลิปหน้านะคะ และถ้าหากว่าใครมีอะไรอยากจะแชร์ หรือว่าอยากจะถามก็พิมพ์คอมเมนต์ไปได้นะคะ ตามช่องทางข้างล่างนี้เลย